มาครับสวัสดีครับวันนี้พามาเล่นเกมพี่เสือกันครับ วันนี้เตรียมมา 20K ครับจัดไปครับเริ่มต้นที่100 ออโต้ไปเลยครับ30เหมือนเดิมเช่นเคยไปลุ้นกันฮะว่าพี่เสือเนี่ยจะแจกหนักแจกจริงหรือเปล่า เหมือนเดิมครับวันนี้ เกมของค่าย PG ครับแม่นึกว่าจะได้ลุ้นฮะพี่เสือนึกว่าจะพาอั่งเปาแต่ว่าได้รางวัลก้อนโตครับ 2K หวานๆครับ ไอ้ยะ ไปครับ ไป เหลืออีก17ฮะตอนนี้ได้กำไรมา 1K ครับแต่ไม่พอฮะ พี่เสือเก็บอั่งเปาก่อนครับชาร์จอั่งเปา ชาร์จอั่งเปาไปเรื่อยๆส้มเข้า เกมนี้มันก็ต้องชาร์จอั่งเปาไปเรื่อยๆนะฮะ พอ ชาร์จอั่งเปาแล้วเนี่ยก็จะเข้ารางวัล หมดไปแล้วครับ ก่อนจบได้มา600ไปครับ เราก็ต้องเหมือนเดิมฮะทบไปเลยครับ แต่ทบหนักฮะ500ฮะจัดไป 1,000 ครับลุ้นยาวๆ เบ็ด500หมุนไปยาวๆครับมาดูกันว่าจะได้อะไรเท่าไหร่ฮะ ใส่สุดครับ ได้เป็นได้หมดเป็นหมดไอ้ย่า ไปให้สุดเลยครับ และต้องไปอยู่ที่ 100K จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน ยังไงพี่เสือนะฮะหลอกให้เราดีใจมาอีกแล้วครับรางวัลก้อนโตดอกนี้ได้เท่าไหร่โอ้โห 10K มาแล้วครับหวานเจี๊ยบครับผมได้มาแล้วฮะ 10K ไปลุยกันต่อครับเห็นกำไรมาแล้วไม่เข้าครับ โอ้โหได้รางวัลก้อนโตต่อเนื่องครับสุดๆครับ ได้มาอีก 10K โอ้โหตอนนี้กำไรมาแล้วฮะเห็นกำไรแล้ว แต่อยากลุยต่อนะมันหมั่นเขี้ยวหมั่นเขี้ยวเห็นพี่เสือแจกดีแบบนี้ ไปครับ ชาร์จไปเรื่อยๆชาร์จไปเรื่อยๆสะส้มเข้า มาครับอีก 2.5 แหมวันนี้มาดีวันนี้มาดี วันนี้พี่เสือใจดีครับ จัดเต็มฮะ ประทัด ส้มสวย สะสมไปพี่เสือ เข้าให้หน่อยนะจ๊ะ ขอหนักๆพี่เสือ สะสม 1K ครับผม แม่สะสมมานานแล้วนะพี่เสือ สะสมจนเต็มซองแล้วมั้งพี่เสือ เข้าให้หน่อยพี่เสือเอ้ย ส้มคำใหญ่ครับ1K สวยงาม ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันฮะ แม่มาถี่มาถี่นะแต่ไม่ได้มาหนักอะไรนะฮะ800 800มาบ่อยครับมาบ่อย Nice nice แม่ พี่เสือพูดภาษาอังกฤษซะด้วย มา รอเข้าอ่างเปาอยู่ฮะ ยังไม่มาครับ มา 2,500 ฮะ 300แหม่มาเอาไงเอา เต็มกระเป๋าแล้วมั้งพี่เสือ
Yeah. Nice.
ตอนนี้นะฮะที่ได้มา 20K ครับ ไหลไปแล้วฮะไหลไปเรื่อยๆครับ ไหลลงฮะ เรียบร้อยครับเสมอทุนไปครับตอนนี้ ลุยกันต่อฮะลุยกันต่อ เท่าไหร่ 2.5 ฮะ
Nice.
แต่ยังไม่พอครับเพราะตอนนี้ขาดทุนอยู่ฮะ เราหวังกำไรใส่ไปให้สุดเลย มาสักที เต็มซองแล้วมั้งล้นซองแล้วมั้ง สวยครับคูณ10ดอกนี้โอ้โห โอ้โหมาแล้วครับพี่เสือไม่เข้าอังเปาแต่จัดแตกนอกแบบเต็มคำครับ 113K โอ้โหแทบคลั่งครับรอมานานดอกนี้พอเลยครับ เพียงพอและพอเพียงเลยฮะ หยุดไม่อยู่จริงๆ เต็มคำครับวันนี้ยังไงก็ขอตัวไปก่อนแล้วครับขอให้ทุกคนโชคดีถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดให้ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
Shawty catch a vibe, yeah, I had to put her on. Bought a two-seater, yeah, we heading for the sun. Shawty got my high, I ain't tripping for the funds. Yeah, I won't start, I ain't tripping, I'm a stunt.